ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่องสาระแนสอนออนไลน์ by โค้ชบูชาตินะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำในเรื่องราวของ การใช้คอมพิวเตอร์นะครับ บางครั้งคอมพิวเตอร์ของเราฟังอยู่ดีๆนะครับ อาการยังไม่มีอะไรและอยู่วันดีคืนดีและเสียงมันค่อยนะครับ ไม่ได้หายนะครับ แต่เสียงมันค่อยค่อยเสียงค่อยมากเลย ต้องอาศัยหูฟังนะครับ เอาหูฟังมาเสียบ แล้วก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ เสียงก็ยังเบาเหมือนเดิมประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาแก้กันว่ามันเป็นเพราะอะไรและต้องแก้อย่างไรอ่ะก็ขอเชิญติดตามกันได้เลยครับทุกท่านนะครับก่อนอื่นขอให้ทุกท่านนะครับเข้ามาที่หน้าเดสก์ท็อปของท่านก่อนนะครับ แล้วก็สังเกตด้านซ้ายมือนะครับที่มีรูป เขาเรียกว่ารูปเป็นการ search ช่อง search นะครับเป็นรูป อะไรนะรูปแว่นขยายนะครับ รูปแว่นขยายท่านก็กดเข้าไปเลยและพิมพ์คำว่า setting นะครับ พิมพ์คำว่า setting ขึ้นมานะครับ ก็จะมีฟังก์ชันนี้ขึ้นนะครับ setting นะครับ เป็นแอปพลิเคชันแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ อีกด้านหนึ่งก็จะมาโชว์แบบนี้ ท่านสามารถเปิดได้ทั้งสองช่องทางนะครับอ่ะผมจะเปิดช่องนี้แล้วกันนะครับ ตึ้ม ต่อไปเดี๋ยวนะสักครู่นะครับ ครับผม โอเคครับ ก็จะนำเข้ามาสู่หน้า setting ของระบบทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นให้เข้าคำว่า system นะครับ อันนี้ได้เลย กดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งครับ ตึ้ม กด system แล้วนะครับ แล้วก็เราจะมาดูในส่วนไหนครับ วันนี้เราจะมาดูในส่วนของเสียงนั่นเอง เสียงก็คือ sound ให้กดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งครับ ตึ๊บ นะครับ กดไปที่ sound แล้วให้เลื่อนมาด้านล่างนี้ครับ ด้านล่างก็จะเห็นเนี่ยครับ Advanced Sound Option ตรงนี้เลย ก็กดเข้าไปที่ฟังก์ชันนี้ได้เลยนะครับ ตึ้ม เมื่อกดเข้าไปนะครับ เราดูอันเนี้ยมันก็เป็นร้อยร้อยร้อยหมดเลย แสดงว่าใช้ได้ อันเนี้ยคือเต็ม แต่อันนี้เรามาดู Master Volume นะครับ อยู่ที่ 15 เพราะฉะนั้นการที่อยู่ที่ 15 มันยังได้ยินเสียงอยู่ แต่เสียงมันจะค่อย เพราะฉะนั้นเราต้องปรับตรงนี้ขึ้นนะครับ ปรับขึ้นได้เลยปื๊ด ผมจะให้อยู่ที่เต็ม100หรือ 95 อะไรก็แล้วแต่แต่สมควรที่จะให้สูงสูงเข้าไว้นะครับ ตรงนี้นี่คือ master เลย หลังจากนั้นนะครับ ให้กดคำว่า reset อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตึ๊บ นะครับแล้วเราก็ปิดได้เลยเมื่อปิดแล้วเราสามารถที่จะเข้าไปดูเสียงได้เลยครับเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้มันอยู่ volume ของ master ตรงนั้น15เพราะฉะนั้นเสียงก็จะ แทบจะไม่ได้ยินเลยทีนี้เรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยรับก็ได้ เอานี้รายการเปิดเนื้องานขึ้นมาลองดูนะครับว่ามีเสียงไหม
รายการต่อไปนี้
นะครับเราสามารถลดเสียงก็ยังได้ยินอยู่นะครับแสดงว่าใช้ได้นะครับโอเคนะครับ
Pareto Principle นั่นเอง ถ้าชื่นชอบผลงานก็อย่าลืมนะครับ
ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับในกรณีของว่าทำไมเสียงมันค่อยนะครับ
กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์
และอย่าลืมนะครับถ้าชอบใจผลงานก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ผมได้อัปโหลดขึ้นนะครับ และสุดท้ายจริงๆขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ